สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคม 2566 นะครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ข่าวใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องของอันซูฟาติครับที่มีสื่อบอกว่าตัวนักเตะเนี่ยนะตัดสินใจแล้วครับว่าจะย้ายออกจากบาร์ซ่าในตลาดซัมเมอร์นี้นะก็โหดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการเปิดโอกาสสำหรับชูเอาเฟลิกซ์ที่จะได้ย้ายมา และก็มีสื่อบอกด้วยนะครับว่าเฟลิกซ์กำลังพิจารณาถึงเรื่องของการยกเลิกสัญญากับแอตเลติโกมาดริดซึ่งโอ้โหจะยิ่งเข้าทางบาร์ซ่ามากขึ้น เพราะว่าอาจจะไม่ต้องเสียค่าตัวนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามที่สื่อรายงานนะแล้วก็เรื่องของการแยกทางกับมาเตอูอาเลมานีในบทบาทผู้อำนวยการสโมสรครับแล้วก็แต่งตั้งเดโก้เข้ามารับผิดชอบเรื่องของการดิวนักเตะตลาดซื้อขายนะครับดูความคืบหน้าในเรื่องของการโครงสร้างทีมเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะขัดแย้งกันไหม2คนนี้เรื่องของการคานอำนาจวันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็มีความคืบหน้าในดีลของชูเอากานเซโลด้วยนะก็โหไม่ปิดดีลสักทีนะหลายคนบอกว่ากลัวดีลนี้จะล่มจังเลยทำไมมันใช้เวลาในการเจรจากันนานขนาดนี้ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากด้วยนะครับอ่ะใครอยากเข้ากลุ่มแชท Open Chat นะครับใน Line เนี่ยสำหรับพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับบาร์เซโลนาก็สามารถ ค้นหาได้เลยนะครับชื่อกลุ่มว่า FC Barca หรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้แล้วก็ขอฝากเสื้อบาร์ซ่า Reunion ด้วยนี่นะครับก็จะมีเมสซี่บูสเกต อัลบา นะไปรวมกันที่อินเตอร์ไมอามี่ตอนนี้กำลังทำผลงานได้ดีเลยนะครับราคาตัวละ399 บาทรวมค่าส่งแล้วนะก็สามารถสั่งซื้อกันที่ได้ Line แอดขวัญช็อป1นะครับหรือว่าจะทัก inbox เข้ามาในเพจก็ได้เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้แล้วก็ขอฝากเว็บฟุตบอลสำหรับคอบอลตัวจริง EZVIP เอาไว้ด้วยนะครับใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อ inbox ในเพจขวัญลามาเซียเข้ามาได้เลยครับเรื่องแรกเรามาดูเรื่องของอันซูฟาติกันก่อนครับผู้สื่อข่าวที่รายงานข่าวนี้เป็นคนแรกเนี่ยคือมานูซานส์นะครับเป็นนักข่าวชื่อดังของทาง Diario AS นะเขาบอกว่าฟาติตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเหตุผลหลักๆ 1. เขาต้องการโอกาสในการลงสนามมากขึ้น 2. อยากเป็นตัวจริงแล้วก็ 3 ครับคือรู้สึกไม่ค่อยพอใจ บทบาทของตัวเองในช่วง pre-season รวมไปถึงนัดแรกที่บาร์ซ่าเนี่ยเสมอกับเกตาเฟ่เพราะว่าชาบีเอร์นันเดสมองเขาเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับรองนะครับจากอัปเด รวมไปถึงทางลามีนยามาลด้วยกลายเป็นแบบปีกตัวเลือกลำดับที่3นะนี่คือ เฟรันตอเรสก็เป็นตัวเลือกก่อนหน้าเขาด้วยซ้ำไปนะครับทำให้ฟาติรู้สึกว่าโอ้โหถ้าอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปเนี่ยมันอาจจะหยุดพัฒนาการของตัวเขาเองนะเพราะไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวขอย้ายทีมดีกว่าตอนนี้เนี่ยสื่ออังกฤษนะครับ เริ่มจับไปเชื่อมโยงแล้วเพราะว่าอาร์สเนี่ยบอกว่าความเป็นไปได้มากที่สุดถ้าฟาติจะย้ายทีมมีสิทธิ์จะไปจบกับทีมในพรีเมียร์ลีกครับตอนนี้ผมเห็นข่าวนะก็จะมีพวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีหนักสุดเนี่ยน่าจะเป็นอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งยังไม่ confirm ว่าทีมไหนสนใจจริงๆแต่มีข่าวอยู่ นะครับสเปอร์อาจจะอยากได้ก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะต้องการคนไปช่วยซงฮึงมิน นะเสียแฮร์รี่เคนไป นะครับอาจจะอยากได้แนวรุกเข้าไปเติมหรืออาร์เซนอล นะผมก็เห็นก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆแต่ว่าฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยผมว่า ยังไม่ได้มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า ถ้าพูดถึงบทบาทเนี่ยฟาติ ผมว่าเขาไม่ได้เก่งกว่ามาร์ติเนลลี่หรือ ทอสซา นะไปก็สำรองอยู่ดีแต่ว่าสเปอร์ไม่แน่นะครับอาจจะได้ลงเล่นบ่อยกว่าเพราะว่า แนวรุกของสเปอร์เนี่ยมีแค่ซงฮึงมินนะมีแค่ทางริชาลีซง นะครับมีใครอีก คูลูเซฟสกี้พวกเนี้ยอาจจะไปเป็นเติมเต็มเป็นตัวเลือกได้ นะครับทีนี้ถ้าเกิดฟาติย้ายออกเนี่ยมันก็จะเปิดช่องสำหรับบาร์ซ่าในการเสริมแนวรุกเพิ่มเติมอย่างที่รายงานไปนะครับในเวลาเดียวกัน พอ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยเขามา retweet ข่าวนี้ของตัวเองครับที่เคยโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมตอนนั้นเนี่ยโรมาโน่บอกว่าสถานการณ์ของฟาติเป็นอีกหนึ่งดีลที่ต้องติดตามจนจบตลาดซัมเมอร์ นะเพราะว่าแม้ว่าตัวนักเตะจะอยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อแต่เบื้องหลังเนี่ยสโมสรมีการผลักดันให้การย้ายทีมเกิดขึ้นนะเขา retweet แล้วเขาก็ แคปชั่นบอกว่า one to watch อันซูนะคือเป็นอีกหนึ่งเคสที่ต้องติดตามดูเนี่ยผมว่า มันยิ่งเพิ่ม น้ำหนักและเพราะว่าโรมาโน่เนี่ยเขารับสารมาจากเอเย่นของนักเตะโดยตรงนะครับนั่นก็คือทางจอร์จเมนเดสนะพอเขา retweet แบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งนะ ไปออกมุมที่ว่าโอกาสย้ายเนี่ยมันมีสูงแล้วก็มีโอกาสที่จะไปเกิดขึ้นในช่วงท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ นะครับดีลของฟาติเนี่ยมันจะไปโยงกับชูอัลเฟลิกซ์โดยตรง วันนี้โอ้โหที่ peak ไปกว่านั้นครับ ลากาเซต้าครับสื่อของสเปนนะรายงานครับบอกว่า บุคคลใกล้ชิดของเฟลิกซ์เนี่ยไม่รู้แหละอาจจะเป็นเอเย่นหรืออาจจะเป็นครอบครัวนะเป็นคนดูแลเป็นทนายความอะไรก็แล้วแต่นะ แนะนำให้เฟลิกซ์ยกเลิกสัญญากับแอตเลติโกมาดริดครับโอ้โหถ้าออกทรงนี้นี่เข้าทางบาร์ซ่านะไม่เสียค่าตัวสามารถเซ็นฟรีได้นะครับตามรายงานบอกว่าตอนนี้ทีมกฎหมายของเฟลิกซ์กำลังศึกษา ข้อบังคับอยู่ว่ามันจะสอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองนักเตะหรือเปล่านะกับการที่เจ้าตัวเนี่ยโดน drop นะเคยโดนไล่ให้ไปซ้อมกับทีมสำรองนะครับไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นแถมสภาพแวดล้อมต่างๆโดนแฟนบอลของแอตมาดริดเนี่ยโห่ไล่โดนด่าตะโกนนะไอ้ลูกกะหรี่นะครับโอ้โหด่าด้วยแบบวาจาค่อนข้างที่จะรุนแรง นะเขาก็กำลังดูอยู่ว่ามันจะครอบคลุมไอ้กฎที่จะนำไปสู่การยกเลิกสัญญาได้หรือไม่แต่ว่าในความรู้สึกผมเนี่ยแอตมาดริดไม่มีทางยอมแน่ๆ นะเพราะว่าอย่างน้อยขี้หมูขี้หมาเนี่ยผมว่าเฟลิกยังขายได้ในราคาแบบเอาแบบถูกที่สุดเลยนะ 40-50 ล้านยูโรเนี่ยยังขายได้แล้วอยู่ๆคุณจะมาขอยกเลิกสัญญานะครับอ่ะก็เป็นการรายงานจากสื่อละกันแต่ว่า ต้องบอกว่านี่คือตัวเลือกที่ นะบาร์ซ่ามองเอาไว้ ว่าจะเอามาแทนถ้าเกิดปล่อย ฟาติหรือเฟรานตอเรสคนใดคนหนึ่งออกไป นะครับแล้วก็ตัวของนักเตะเขาชัดเจนนะเฟลิกซ์เนี่ยเขาได้รับข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าเขาปฏิเสธ นะเขายังไม่ตอบรับเพราะเขาต้องรอบาร์ซ่า นะเขาพร้อมที่จะรอจนถึงแบบวัน deadline ของตลาดซัมเมอร์อย่างที่เคยนำเสนอไปนะครับคือตอนนี้ใจมาแล้วเรื่องของค่าเหนื่อยนะจากที่เคยรับระดับ 300,000 ยูโร กับแอตมาดริดกับเชลซีมาบาร์ซ่าพร้อมจะลดเลยนะสื่อบอกว่าพร้อมลดแบบจำนวนมหาศาลนะเพื่อให้สอดคล้องกับ Financial Fair Play ของบาร์ซ่าลดเท่าไหร่ก็ยอมแต่ขอให้ได้ย้ายขอให้ได้มาเล่นกับบาร์ซ่าโอ้โหตอนนี้เรียกได้ว่าใจเนี่ยมาเต็มๆแต่ นะครับข้อตกลงระหว่าง2สโมสรคือสิ่งที่ยากที่สุดอ่ะก็ตามกันต่อ2เคสนะครับทั้งเคสของฟาติด้วย แล้วก็เคสของเฟลิกซ์ด้วย นะยืนยันว่าบาร์ซ่ายังไม่ปิดตลาด นะครับต่อให้ได้ชูเอากานเซโลมาแล้วเนี่ยก็ยังต้องหาเพิ่มเพราะว่าตัวรุกที่เสียไปเนี่ยมันคืออุสมันเดมเบเล่ไงที่เป็นแกนหลักในระบบการเล่นของชาบีเอร์นันเดสนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่เราต้องคุยกันครับก็คือชูเอาเฟลิกซ์นะ หลายคนกังวลโอ้โห บาร์ซ่าไปต่อค่าตัวแมนซิตี้เยอะขนาดนั้นเนี่ยเขาจะยอมปล่อยนักเตะให้หรอเดี๋ยวเขาก็ล้มการเจรจาหรอกนะครับเมื่อวานทางโรมาโน่เนี่ยออกมา confirm อีกทีหนึ่งบอกว่าการสนทนาระหว่างข้อตกลงของกานเซโลกำลังดำเนินไปด้วยดีแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนสำคัญแล้วดีลเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นแต่กำลังดำเนินไปได้ด้วยดีกานเซโลต้องการย้ายมาที่บาร์ซ่า มันจะเป็นข้อตกลงยืมตัวพร้อมกับตัวเลือกในการซื้อขาดผมได้รับแจ้งมาว่าจะมีการรวมออปชั่นบังคับซื้อเข้าไปด้วย พวกเขาต้องหารือเรื่องของค่าธรรมเนียม ในการยืมตัว ตัวเลือกในการซื้อแล้วก็เงินเดือนที่ครอบคลุม นะครับแต่ว่า กานเซโลเนี่ยต้องการย้ายไปบาร์ซ่า The deal is on นะตอนนี้ดีลกำลังดำเนินอยู่นะครับยังไม่ล่มแม้ว่าข่าวมันจะเงียบๆไปก็นั่นแหละครับ อย่างที่โรมาโน่บอกเลยเหลือคุยกันหลักๆเนี่ยเรื่องเงินอย่างเดียวนะกานเซโลเขาพร้อมจะมาบาร์ซ่าบรรลุข้อตกลงส่วนตัว นะก็หวังว่าจะมีความคืบหน้าในอีกวัน2วันข้างหน้านี้วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ในช่วงสุดสัปดาห์ นะก็ได้กานเซโลมานี่ ผมว่าเข้ามาช่วยบาร์ซ่าได้เยอะ นะครับ อ่ะเรื่องต่อมาครับโอ้โหอันนี้เป็นแบบในเชิงบริหารและหลายคนบอกว่า โอ้โหเสียมาเตอูอาเลมานี่ไปเนี่ยรู้สึกเสียดาย กว่าที่ทีมปล่อยเดมเบเล่ออกไปอีกนะครับก็เมื่อวานนี้บาร์ซ่าทำการแถลงครับ แต่งตั้งเดโก้ขึ้นมารับหน้าที่ Sporting Director นะครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่จริงๆทำงานมา2เดือนแล้วแต่ว่าเพิ่งจะประกาศอย่างเป็นทางการนะก็จะ อยู่กับทีมเนี่ยอย่างน้อยจนถึงปี 2028 2029 นะจะทำงานครอบคลุมครับเรื่องของการดิวนักเตะการเจรจานะการต่อรองซื้อขายผู้เล่นให้กับบาร์ซ่าเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่นะคือผอ.กีฬาของบาร์ซ่าเนี่ยหน้าที่มันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สวนทางกับมาเตอูอาเลมานี่ครับที่จะ ลาออกในวันที่2กันยายนก็คือพอตลาดซัมเมอร์นี้ปิดตัวลงปุ๊บ อาเลมานี่ก็จะลาออกจากตำแหน่งผอ.สโมสรทันทีนะคือมันไม่ใช่เรื่องใหม่ นะครับอาเลมานี่เนี่ยขอแจ้งลาออกเอาไว้ ตั้งแต่จบตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมและหลายคนน่าจะจำกันได้นะครับตอนนั้นมีข่าวหนักๆกับทางแอสตันวิลล่านะที่บอกว่าวิลล่าเนี่ยให้เงินเดือนมากกว่าที่บาร์ซ่าจ่ายถึง3เท่า อาเลมานี่ก็รู้สึกว่าตัวเองทำภารกิจกับบาร์ซ่าเสร็จสิ้นแล้วนะพาทีมผ่านพ้นช่วงวิกฤตทางการเงิน จนมาคว้าแชมป์ลาลีกาได้มีการเสริมนักเตะหลายๆคนเข้ามาดิวเซนฟรีนะครับเดินทางไปเจรจาแล้วก็การขอลดนักเตะ ขอลดค่าเหนื่อยของผู้เล่นภายในทีมที่มีสัญญาสืบเนื่องมาตั้งแต่ในยุคของโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะคือเขา complete หมดแล้ว หน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายเนี่ยเขาเสร็จสิ้นแล้วเขาก็แบบอยากออกไปหาความท้าทายใหม่ถามว่ามีปัญหาขัดแย้งกันหรือเปล่า นะครับทางโพบอลิสคนนี้เป็นผู้สื่อข่าวของ The Athletic UK เขาบอกว่าหลังจากที่อาเลมานี่เนี่ยประกาศอำลาทีมครั้งแรก โจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรเนี่ยก็ยอมรับคำลาออก แล้วก็มอบอำนาจอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยไปให้กับเดโก้แต่พออาเลมานี่เปลี่ยนใจอยู่ต่อ เดโก้เนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเพราะว่าถ้าเกิด คนที่ทำหน้าที่เดียวกัน อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบการคานอำนาจซึ่งกันและกัน นะครับก็เลยทำให้อาเลมานี่เนี่ยเลือกที่จะโอเคอะไหนๆเดโก้ก็ได้รับ อำนาจไปแล้วงั้นผมออกก็ได้ นะครับตอนนี้เนี่ยสโมสรที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาเลมานี่ครับคือท็อตแนมฮอสเปอร์ โรมาโนรายงาน exclusive เลยครับบอกว่าสเปอร์เนี่ยพิจารณาที่จะดึงตัวอาเลมานี่เข้าไปเป็นผอ.กีฬาโอ้เข้าทางเลยนะสเปอร์กำลังหาคนมาแทนทางปาราติชี นะครับก็จะดึงไปหลังจากที่แยกทางกับบาร์ซ่าในวันที่2กันยายน นะครับเดโก้เนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ด้วย นะพอแต่งตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า ผมกับอาเลมานี่เราไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกันหรือเข้ากันไม่ได้นะแต่เขาเนี่ยแจ้งให้เราทราบถึงการตัดสินใจแล้วแล้วก็เขามีความเป็นมืออาชีพเราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้ไปจนจบตลาดซัมเมอร์นี้ นะครับตอนนี้หลังจากนี้เดโก้ก็จะเข้ามาทำทุกอย่าง แทนอเลมานี่ซึ่งถามว่าจะทำได้ดีกว่าไหมผมเองก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่อเลมานี่ทำเนี่ยโอ้โหคือมันสุดยอดมากๆนะครับช่วยให้บาร์ซ่าเนี่ยดีลกับนักเตะหลายต่อหลายคนเข้ามาด้วยค่าตัวที่สมเหตุสมผล แล้วก็ดีลพวกเซ็นฟรีต่างๆเนี่ยทำยังไง ถึงให้นักเตะเลือกบาร์ซ่าทั้งที่ทีมอื่นยอมจ่ายค่าเหนื่อยมากกว่า ก็ต้องยกเครดิต ให้กับอาเลมานีด้วยนะครับที่เป็นคนเข้าไปพูดคุยเข้าไปแบบต่อรองด้วยตัวเอง นะก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางหลังจากนี้ ส่วนเดโก้ก็เข้ามางานค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่าสิ่งที่รอคอยเดโก้อยู่เนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องอะไร คุณต้องทำงานภายใต้ ข้อกำหนด นะกฎเกณฑ์ของ Financial Fair Play ไม่ได้มีเงินให้ใช้แบบเงินถุงเงินถังเหมือนกับบาร์ซ่าในยุคสมัยก่อนก็ต้องปรับตัวกันต่อไป นะครับหลายคนแซวบอกว่าเดโก้มาแบบนี้เนี่ยราฟินญาอยู่ต่อยาวๆแน่นอน <laughs> ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะว่าเขาก็เป็นเอเย่นของเดโก้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเอ้าแล้วเป็นเอเย่นนักเตะแล้วมาเป็นผอ.กีฬาควบกันได้ด้วยหรอมันจะไม่แบบดูลำเอียงไปหน่อยหรอ นะครับอ่ะก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะถ้าไม่ work ก็ คนรับผิดชอบก็ต้องเป็นลาปอต้านะครับทีนี้พอแต่งตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนักข่าวไปจ่อไมค์ถามเลยเพราะว่าเดโก้เนี่ย นะเป็นคนผลักดันครับในดีลของเนย์มาร์ นะนักข่าวก็ไปถามดิว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เกิดขึ้นล่ะทำไมท้ายที่สุดเนย์มาร์ย้ายไปอยู่กับอัลฮิลาล เดโก้บอกว่าคือมันเป็นความจริงที่เราทราบกันดีอยู่แล้วน่าเสียดายสถานการณ์ทางการเงินของเราเนี่ยทำให้เราไม่สามารถเซ็นสัญญากับเนย์มาร์จูเนียร์ได้ตัวเลือกของเราเกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงเรามีการพูดคุยกับเปแอสเชแล้วก็มีการสำรวจทางเลือกอื่นเช่นการขอยืมตัวจากอัลฮิลาลแต่มันไม่เกิดขึ้น นะครับมัน เป็นไปไม่ได้ นะไอข่าวที่บอกว่าจะให้อัลฮิลาลเซ็นแล้วบาร์ซ่าไปยืมต่อมาอีกทีหนึ่งนี่เป็นความจริงนะเดโก้พูดเลยแต่ว่าเขาไม่ยอมไง เป็นผมผมก็ไม่ยอมนะเขาจะทำเพื่อบาร์ซ่าทำไมอ่ะกูเสียเงินจ่ายค่าตัวจ่ายค่าเหนื่อยให้โบนัสมหาศาลแล้วอยู่ๆมึงจะมาขอยืมตัวจากกูเนี่ยนะ มันก็ไม่สมเหตุสมผล นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูผลงานของเดโก้อ่ะแต่ยังเชื่อแน่ๆหนึ่งคือดีลของกานเซโล นะครับเพราะว่า เป็นโปรตุเกสเหมือนกัน เดโก้สนิท มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจอร์จเมนเดสนะครับก็น่าจะคุยกันง่ายขึ้น นะคนบ้านเดียวกันคุยภาษาเดียวกันอันนี้ก็อาจจะช่วยสนับสนุนให้ดีลนี้มันง่ายกว่าเดิม นะครับ อ่ะปิดท้ายกันหน่อยครับข่าวนี้ก็มีรายงานจากทางมุนโดเดปอติโบนะผู้สื่อข่าวคริสติน่าคูเบโรครับบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน นะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาเดียล่าครับมีการติดต่อมาหาบาร์ซ่าเพื่อขอซื้อลามีนยามาลแล้วก็จะปล่อยยืมให้กับ สโมสรในเครือนั่นก็คือคิโรนาใช้งานครับตอนนั้นเนี่ยคุยกันอย่างจริงจังเลยเพราะว่าบาร์ซ่ายังไม่มีแผนที่จะดันยามาลขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ นะครับมีการติดต่อเสนอค่าตัวยื่นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยมาให้กับบาร์ซ่าแล้วแต่ว่าท้ายที่สุด ทางจอร์จเมนเดสครับเอเย่นของ ยามาลเนี่ยเป็นคนแจ้งกับบาร์ซ่าว่าอย่าให้นักเตะย้ายเลย ให้เก็บเอาไว้เถอะเพราะว่านะคนนี้เนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตให้กับทีมได้แล้วก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยบาร์ซ่าปฏิเสธแมนซิตี้ นะเพื่อที่จะเก็บยามาลเอาไว้กับทีมต่อโอ้โหอันนี้ต้องขอบคุณเอเย่นอย่างเมนเดสเลยนะครับไม่อย่างนั้นบาร์ซ่าน่าจะต้องเสียเพชรเม็ดงามคนนี้ไปให้กับแมนซิตี้แล้ว ถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะแปลว่ายามาลก็ มีของพอสมควรครับไม่อย่างนั้นเป๊ปทีมสเกลของแมนซิตี้เนี่ยก็คงไม่ให้ความสนใจ นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่เอามาฝากในวันนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครสนใจสั่งเสื้อบาร์ซ่า reunion นะครับเมสซี่บุสเกตอัลบาเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ LINE แอดขวัญช็อป1 399 บาทส่งฟรี ทั่วประเทศนะมีสีขาวกับสีดำนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ